สวัสดีเจ้า วันนี้มาพบกับช่องก้อยพานัวแล้วนะเจ้า วันนี้นะเจ้า ก้อยพาท่านผู้ชมนะเจ้า มานัวตี๋นไก่เจ้า มากิ๋นตี๋นตวยกั๋นเจ้า บ่ได้กิ๋นมาเมินแล้วเจ้าตี๋นนี่นะ <laughs> อันนี้มากิ๋นต้มแซ่บ แบบว่าเผ็ดแซ่บนัวขนาดเลยเจ้า บ่อยากจะบอก แต่ก่อนอื่นนะเจ้า ขอบีบมะนาวเหียหน้อยนะเจ้า เพิ่มรสชาติแบบจี๊ดจ๊าด นี่ ใส่เหียหน้อย นี่เจ้า โอ้โห ร้อนๆ อุ้ย ร้อนๆ นะเจ้า ใส่ผักชีแหมหน้อยนะเจ้า ผักชีฝรั่ง เหมาะขนาดเจ้า วันนี้ทำคนเดียว ทำเอง รับรองความแซ่บความนัวได้เลยเจ้า ร้อนๆ อุ่นๆ นะเจ้า เหมาะกับบรรยากาศนะเจ้า <laughs> มากิ๋นข้าวตวยกั๋นเลยนะเจ้า มื้อนี้เป๋นมื้อค่ำนะเจ้า วันนี้กิ๋นข้าวดึกหน่อย กว่าจะได้ทำอะหยังเสร็จนะเจ้า เฮามากิ๋นตวยกั๋นเลยเจ้า วันนี้ทำคนเดียวกิ๋น ทำตั้งแต่ตุ๋นไก่ไว้เนี่ย ตั้งแต่ 4 โมงแลงนะเจ้า กว่าจะได้กิ๋นต๋อนนี้ก็ปอ 2 ทุ่มแล้วเจ้า มา เปื่อย เปื่อยขนาดเจ้า เหมาะ เหมาะนะเจ้า อันนี้บ่ได้ขี้แต่งอู้นะ เหมาะขนาดเจ้า น้ำมันจะแซ่บนัว วิธีการทำก็อยู่ข้างต้นนะเจ้า ตี๋นไก่ 1 โล ก็อยากจะบอกว่า มันเผ็ด มันมีรสชาติที่ส้มเปรี้ยว ครบทุกรส เหมาะเจ้า อันนี้เราสามารถกินกับแกล้มอย่างก็ได้ แกล้มน้ำเก๊กฮวยก็ได้นะเจ้า แต่พอดีก็บ่กิ๋น ก็บ่มักเจ้า เหมาะขนาดเจ้า กิ๋นกับข้าวนึ่งอุ่นๆ ฮ้อนๆ มันเผ็ด ได้ผักกลับมา ตี๋นไก่ยังใหญ่เจ้า อวบๆ เลย น้ำมันยังมีอยู่นะเจ้า ขอถอกใส่นี่เลย เจ้า เปื่อยขนาดเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า ขอจบคลิปไว้เพียงเต้าอี้ก่อนนะเจ้า วันนี้ตี๋นไก่เนี่ยเหมาะขนาดเจ้า ได้ตึงแซ่บ ได้ตึงนัว ครบรสชาติ ตึงเผ็ด ตึงเปรี้ยว ตึงส้ม ตึง โอ้ย มีสะปะสะเปะเจ้า เหมาะเจ้า รับรองจะติดใจ๋เจ้า ถ้าได้จิมฝีมือเจ้า เจ้า สำหรับวันนี้ขอตัวลาไว้เพียงเต้าอี้เจ้า ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ก้อยด้วยนะเจ้า บ๊ายบาย สวัสดีเจ้า